มาแล้ว
มาแล้วลูกจ๋า
สำหรับคาเฟนี่ skin ใหม่ Astro Odyssey อูม Odyssey อูมอ้าวโอ้ยโอ้ยเกินไป วูคองมา โอ้ยช้าไป damage กูน่ะช้าเกินเร็วกว่านี้เลยครับมึงบ้าเลยปะเนี่ย โอ้ย damage มากเลย โอ้ยเกาเอาเกาเอาเฮียเกาเอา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 โอ้ยโอ้ย พิเศษกดรับส่วนลดครั้งแรกฟรีสะสมส่วนลดสูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห กี่บาทเรามาดูกันซิตอนนี้เจ็ดร้อยซื้อเลยก็จะเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยคูปองเจ็ดร้อยสิบคูปองเราก็กดส่วนลดได้นะหนึ่งครั้งหรอได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองออกกดได้สามครั้งเลยนะครับทั้งหมด กดขึ้นไปอีกทีเป็นสามสิบโคตรขี้เหนียวเลยอะครับสี่สิบไปโอ้โหนะครับเราก็ได้แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทั้งหมดสี่ร้อยกว่าคูปองนะครับรวมกับที่กดซื้อส่วนลดไปด้วยก็ได้มันแล้วครับ Fendi Astro Odyssey นะครับผมน่าจะเกี่ยวกับอวกาศใช่ไหม Odyssey ใช่ไหมอ่าได้มาแล้วนะครับก็ต้องไปกดรับปะเนี่ยนี่รับมาแล้วนะครับนี่ก็เป็น skin ของคาเฟนี่ผมไม่ค่อยชอบเล่นตัวนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะมารีวิวให้ดูแล้วกันว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ เออผมชอบดูหนังเกี่ยวกับอวกาศอยู่แล้วแค่ชุดโคตรเซ็กซี่อะครับวันนี้เอางี้ละกันใครเข้าทันเกมแรกนี้ผมจะแจก skin คาเฟนี่ตัวนี้ละกันแต่ต้องกดให้ผมดูว่าส่วนลดเท่าไหร่คุณไปกดส่วนลดแรกเองนะครับแต่ผมจะซื้อให้ถ้ามันกี่เปอร์เซ็นต์โอเคไหมครับอยากได้ไหมครับคนละหนึ่งคอมเมนต์เม้นว่าอยากได้หน่อยผมจะให้สี่คนเลยดีไหมมันน่าจะไม่เกินสี่ร้อยคูปองหรอกว่ะต่อคนอ่ะผมให้หมดเลย โคตรน่ารักอ่ะแต่ชุดมันแหวกออกยากมากเลยมันแบบปิดไปหมดเลยแบบว่าชุดแบบไม่มีอากาศเข้าเพราะอากาศเข้าไม่ได้ดูดิครับ skin มันแบบว่าคุณจะแหวกอะไรนี่ไม่ได้นะครับเพราะอยู่บนอวกาศเดี๋ยวอากาศเข้าแล้วมันจะทำให้แบบตัวเราแบบมันแบบระเบิดอะไรแบบแหลกแบบโอ้โหแบบร่างกายแบบไม่ได้นะครับอยู่บนอวกาศก็จะยากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่คิดสัปดนทุยเฮ้ยพูนจัง โอ้ยเฮียแบงค์พูนจังโอ้เฮียจัดเลยนะมึง มาแล้วสำหรับคาเฟนี่ skin ใหม่ Astro Odyssey อูม น่าจะอัพหนึ่งนะแต่หนึ่งมันยิงไม่แรงอะครับต้นเกมอะอุ้ยแต่สวยมากเลยดูดิครับดูดิครับกูนึกว่าดาบเซเบอร์หรือว่าดาบเลเซอร์หรือว่าดาบเจเบอร์หรือว่าดาบ ฟาร์มชาตินี้เสร็จชาติหน้าเพนกลางนะครับเกมนี้ขอติดตามติดนะครับแพ้ผมไม่ให้นะ skin น่ะผมจะบอกคนที่เข้ามาเล่นกับผมนะครับผมไม่เกิดเท่ากับแพ้จริงไม่เชื่อลองเล่นกันไปเถอะเล่นยังไงไม่ชนะหรอกเพราะพวกคุณมันต้องให้ผมแบกอยู่ดี เข้าใจไหมประสบการณ์พวกคุณมันยังน้อยเข้าใจไหมครับเอาไม่มาบังกันหน่อยเหรอเอ้ยนี่เป็นไงการล่าของผม First blood ไปแล้วเรียบร้อยครับทาชิโดนลิง solo queue ไปอยู่ข้างบนครับเสียโอ้โหเสียโอ้โหลิงเลือดเหลือแบบน่าจะโดนลิงตีติดขี้หรือเปล่าครับเนี่ยอ๋อเพนด้วยอ๋อโทษทีโทษทีโทษที โอ้โหเพนลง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 แน่โอ้โห เฮียเอ้ยล็อกได้บ้าได้บ้าตายนะตายนะเพนตายสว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 ยทำสวยครับสวยหนีเลยหนีเลยภูมิโอ้ภูมิโดนยิงหัวว่ะเพื่อนโอ้ภูมิโอ้ภูมิไม่ภูมิไม่ลั่นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีเล่นๆดูดิบวกได้นะบวกได้นะผมว่ามันบินก็แค่ล็อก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 ขาป้อมล็อกดิเออล็อก โอเคครับกดหนึ่งไม่ติดเฉยเลยเมื่อกี้เอ้ยไวเลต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 สไลด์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  โอ้ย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 โดนโดนโอ้ยโดนโอ้ยยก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 สวยยกสวยโอ้ยไม่น่า ulti เลยว่ะ เออ โอเคเพนหายเพนหายเพนหาย เพนหาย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  ผมจะยังไม่กลับนะครับโอเคเดี๋ยวมันบินเข้าที่เดิมอีกนะ เราต้องฟาร์มไปก่อนครับผมไวเลตไวเลตไวเลตอยู่ล่างครับไวเลตอยู่ล่างไวเลตอยู่ล่างครับไวเลตอยู่ล่างครับ กดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ยสวยครับ เฮ้ยได้ได้ได้ เอ้ยเค ขี่โคตรแรง skin Odyssey ฮิวมเชี่ยโคตรดีอ่ะเอาเร็วๆไปไล่มัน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 ไปครับเคลียร์กลางกันด้วยนะผมจะยิงเปิดทางให้สำหรับเมสแซดของผมยิงออกมาแล้วหาเร็วอยู่พุ่มซ้ายเดินหาเข้าพุ่มไปเลยโอ้ยโอ้ยมึงก็เดินไปเอาคีบหาเฮียอะไรล่ะมึงเป็นลมโว้ย คุณจะบ้าเหรอคุณคอมมานเดอร์ขาวคุณมึงเดินไปหาคลิปทำไม ลิงอยู่พุ่มซ้ายมึงต้องเอา มึงมาชนพุ่มอันนี้โลมดูไว้นะครับโลมมึงดูไว้นะอันนี้คือติ๊งต้องนะคือไม่กูตายเนี่ยไม่ใช่ความผิดกูเลยคือโลมมึงต้องเช็คพุ่มหรือยืนใกล้ผมที่สุดให้เพราะคุณเป็นตัวล็อกมึงเดินไปเคลียร์คลิปเพื่ออะไรทำเบื้อกอะไรกูก็ยืนลิงก็ล้วงกูดิมาหรือเปล่าอ่ะคุณนึกว่าแบบโอ้โห เอาอะไรครับเนี่ยอะไร เอาเอางงเอางงไอ้สัตว์ตายเอางงอ่ะผมกำลังเริ่มแรงแล้วครับสำหรับ Odyssey Hill ของผมนะครับผม อ่ะล็อกล็อกได้นะ แปะไอ้สัตว์แปะแปะเอาเอาดิซีฮิวเอาเรียบร้อยครับผมระวังลิงระวังลิงหาลิงหน่อยหาลิงหน่อยโอ้ยแต่ละตัวเล่นตัวอย่างหนาไอ้เหี้ยโดนลิงไล่กันโอ้กูจะบ้ากูจะรั่วเปิดเลยเปิดเลยทาชิเปิดเลยเปิดเลย แปะ แปะโอ้โหไอ้เชี่ยลิงมันจะตีมึงตายเลยเหรอวะเพื่อนมันเกินไปปะเนี่ยฮะมึงใส่รูนเหี้ยอะไรมาเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยฮะหรือคอมมานเดอร์มันล่วงง่ายวะอะไรที่ฮิวมอ้าวโอ้ยโอ้ยเกินไป โอ้โห อะไรที่ฮิวมอ้าวเหี้ยอะไรวะไม่ตายได้ไงอะไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลยวะโอ้โหเพื่ออะไรอะเออสองพันแปดนะผมไป ล็อกแม่งเลยล็อกแม่งเลยศาสตร์ฮะกูมีกันเวทมีเอาปะล่ะจะเอากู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 ปะล่ะอะไรอะไรอะไรไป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 อะไรอะไรครับผมมีเป้าลิงอะลิงอยู่ไหนไอ้เต้าลิงอยู่ไหน อยู่ไหนครับผม โอเคครับกลับไปกลับไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วยังไม่ได้รีวิว skin อย่างหนำใจเลย อะไรอะไรมึงเป็นตัวอะไรฮะอะไรอะไรมันล่อไปหาเพื่อนมันนะมันล่อซื้อนะครับเราเข้าไปนี่น่าจะหายนะน่าจะหายนะครับน่าจะวูบนะครับ น่าจะมีทั้งลงทั้งลิงกระโดดข้ามมาหรือเปล่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแม่งกูจะเก่าไอ้ท่าหนึ่งแม่งโคตรช้าเลยผมจะเก่าเว้ย มึงแรงได้แค่นี้เหรอโอดิซี่อูมเออมึงแรงๆกว่านี้เลยดิไอ้ทอนสไลด์มาปึกปึกปึกยังแรงกว่านี่เลยอะไรก็ไม่รู้ช้าก็ช้าจะบ้าหรือเปล่า ลิงเข้าแน่แบบนี้ สัตว์เอ้ยตัวเดียวเอง ไหนไวเลตรอดเหรอรอดถามจริงโอ้โหลิงรอดด้วย โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแบลคองเลยไม้ใกล้กูเลยหาเดินหาใครตัวใหญ่ใครตัวใหญ่กูตายเท่ากับแพ้มึงเห็นมั้ยน่ะมึงเห็นลิงเปล่าเห็นลิงเปล่า มามามา มากลับมาเอาคองกลับมาเอาคอง ดูเงานะดูเงาเพนนะดูเงาเพนแล้วล็อกเพนนะเอาวูคองมา โอ้ยช้าไป damage กูน่ะช้าเกินเร็วกว่านี้หน่อยครับมึงบ้าเลยปะเนี่ยมึงเห็นเพนบ้าพุ่มหลังอะพุ่มหลังตูดกูแน่แน่แน่ตรงนี้แน่แน่แน่ เห็นไหมเห็นไหมนี่พวกกูต้องเป็นทุกอย่างให้พวกมึงจริง โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแล้วมาจอดมากอ่ามันเห็นเราแล้ว เข้าหน่อยครับ แม่งไอ้เหี้ยมึงพวกมึงนี่ใจขี้ปอดขี้หมูขี้หมาขี้มึงกูกูขอแบบนิดนึงนะเว้ยมึงเล่นแบบมึงเล่นแบบมึงมึงตัวมึงเป็นมันถึกอ่ะคือพวกมึงเล่นกันแบบแบบเอาเอาหู้เอาหู้ให้กูหน่อยได้ปะคือพวกมึงเล่นแบบเอ้ยเดี๋ยวเพนเข้าแล้วแบบเดี๋ยวลิงจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวกูจะตายหรือเปล่าแบบอะไรของพวกมึงวะ โอเคครับผม เล่นไม่เป็นก็เกาแม่งโง่ๆนี่แหละฮะ <laughs> เออแก๊กอยู่แอลขวาแหละ เล่น เพนอยู่คนเดียว เชี่ยไม่ดีเลยวะ โอ้ย damage มากเลย โอ้ยเกาเอาเกาเอาเหี้ยเกาเอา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูกูกิน damage แบบมึงโอ้ยซอยแจ๊ซอยแจ๊ damage เหี้ยอะไรวะมันมาไหลป๊อ ป๊อ ป๊อนายจะหนีหรือยังป๊อ ป๊อฆ่าฉันสิ ป๊อ เมื่อไปยืนเล่นอย่ามาฟาร์มนะครับตายเกิดสิบอันก็ไม่อยู่หรอกเงี้ย
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เดินไปหาผมไปเคลียร์คลิปทำไมผมจะตายปล่อยมัน ผมตายอ่ะคุณแพ้นะคุณต้องเดินมารับผมเลย เราเป็นโลม
Enemy has been defeated.
เอาคองเลยครับ ลิงเห็นลิงไหมเห็นลิงไหม
Dominating.
ไปไล่ไปไล่ไปไล่คิกซี่คนหนึ่งดิ อีเหี้ยกูว่ามังกรนี่แม่ง จะต้องแบบสะบัดไอ้สตันอันสุดท้ายให้ตื่นเต้นเป็นกระดออะไรไม่รู้ ลิงยังไม่เกิดนะผมว่าไปดักฆ่าลิงเนอะถ้าให้แม่งแบบ ถ้าแม่งเล่นเดี๋ยวเพื่อนเราแบบ ไม่ไหว แอบไว้ในพุ่ม มันเห็นมึงเหรอ ถอยมาถอยมาเดี๋ยวเพนบิน เพนอยู่แดงมัน ลิงอาจจะแอลขวาโอเคอยู่นู่นเลย เฮียไปบังไปบังไอ้นี่หน่อยเดี๋ยววูคองเข้าตูดนะเข้าตูดที่บัฟฟ้านะ อ่ะไปล่อไปล่อมันหน่อยตรงไอ้นั่นอ่ะ พูดผิดว่ะ
Legendary.
บูคองจะเข้าตูด
Enemy has been defeated.
เอ็นอยู่ไหนวะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ไอ้นายแรงชิบหายเลยสัตว์
Ally has been defeated.
เห็นนะ จบไปเลยครับ
Enemy
ตีบอมนะ
Ultimate.
ผมเล่นลิงนะแอดเนี่ยมึงไม่ทักกูล่ะ วันนี้สอนใช้ว่าไงครับทำหน้าอย่างเงี้ยหัวร้อนเลยแม่งกุ้ง ออกเสือพี่วีออกเสือ เออแคปความเป็นหลักฐานพวกมึงมาเป็นเจ้าของไอดีกูจะให้ skin คาเฟนี่แล้วไปเล่นนะอีกส้นตีนเล่นเฮียอะไรกันก็ไม่รู้เล่น Commander เล่นได้นะครับ Commander เล่นได้นะกล้ากว่านี้หน่อยคือแบบไม่เอา roam อ่ะเราอย่าไปมอง creep เยอะดิคือแต่ละคนแบบรัก creep กันเกินอ่ะมึงเล่นให้มันดุดันแบบว่าให้มันแบบว่าลิงไอลิงคือฮีโร่กระจอกเพนมันคือฮีโร่กระจอกมันคือฮีโร่กระจอกแบบพวกมึงแบบตัวหนาแต่พวกมึงเดินก็แบบแบบแบบเฮียแบบมึงเดินอย่างเงี้ยกูจะเดินยังไงอ่ะไอ้ดู carry เราดิโดนไปดิภูมิอ่ะแคปหลักฐานนะจบ stream ค่อยทักมานะครับ นะขอเปลี่ยนไอดีก่อนเฮียหัวร้อนเลยสัตว์
จะเติมเกมทั้งทีต้องเติมผ่านเติมเกม ดอท คอม เติมแค่ เก้าสิบ บาท รับโบนัสไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้ คุ้มกว่าเติมปกติ ง่ายๆ แค่ สี่ ขั้นตอน เท่านี้ก็รับคูปอง พร้อมโบนัสพิเศษไปซื้อ skin ที่อยากได้กันเลย ช่องทางเติมเกมคุ้มที่สุด ง่ายสบายได้โบนัส ต้องเติมเกม ดอท คอม เท่านั้น
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย